เว้ย ขอโทษ
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
การล้างไม่ดีเลยนะ
ตาลหมดอีกแล้ว
ตาลหมดฤทธิ์ผมต้องไปแล้วไม่ไหวแล้ว
เราต้องช่วยเขายิงเหรอผมว่าไม่ดีกว่าเปลืองกระสุนเนาะ
เปิดกระสุน
เออเดี๋ยวต้องมา
ตัวตัว
ต้องมาขัด
ตั้งด่าน
เฮ้ยตั้งด่านตั้ง
ตั้งด่านตั้งด่านตั้งด่าน
เชียตั้งด่านวะ
ตั้งด่านวะ
ตั้งด่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังยิงอยู่ข้างหลังยิงแดงอยู่
ตัวตัวเทศ
ว่าตัวเตะว่าไงผู้ว่าของของผ่านเปล่า
ถูกกฎหมายเปล่าถูกกฎหมายไหมไหนดูหน่อย
เออ
ลง ว่าว่าว่าไงครับ ของถูกกฎหมายครับ เอากล้องส่องเอากล้องดู
ใครใครใครกดโทรโข่งพูดไว้สัตว์
เอากล้องส่องดูด้วยว่าไงผู้ว่าผ่านวะเนี่ย
ไปผ่านมาได้ไม่มีอะไร
โอเคโอเคส่งส่งสินค้าธรรมดาครับผู้ว่าครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จอร์จคลาร์ก เชี่ย
เฮ้ยมันเป็นซูเปอร์แมนเปล่า
เออ
เออรุ่นก่อนอะ
ที่กูไปจับซูเปอร์ฮีโร่
คลาร์กเคน
จอร์จคลาร์กไป
เฮียเจอซูเปอร์แมนเวอร์ชันเฮียปะเนี่ยเราจะตายเอานะ
ใช่ เฮีย
พี่พี่ต้องแต่งตัวเป็นแบทแมนไปจับมัน
ไม่มีหินคริปโตไนท์อะเด็
เออ ต้องใส่
ต้องมาทำกระสุนคริปโตไนท์
ใส่เสื้ออ้วน
เออรุ่นอ้วน ใส่ให้เหมือนรถบรรทุกอะ
ๆเออ แล้วก็ไปจับแล้วก็ตะโกนดังๆว่าล่า
ว่าถ้า ใครไม่รู้จัก
อ้าว
ถ้าผมไม่ตาย
เฮียอะไรเนี่ย
เก็บเก็บยังไม่ได้ทำอะไรเลย what the fuck
ปาล์ม
ฮะ
กูเหวอว่ะ
เฮีย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เออ
กูเหวอว่ะเฮีย ไอ้สัตว์ ก้มก่อนก้มก่อนเรามาสองหน้า
ใครอะ โอเคพร้อมไหมใช่ไหม
ลงก้มก่อน
เวเนอ
ตลก
ให้เข้าเข้าอุโมงค์แล้วเริ่มเลย
ตลกว่ะ
รีบขึ้นรีบขึ้นเข้าโมงแล้วเริ่มเลย
โอเคเรียบ
ไม่โบกี้พี่ยังไม่ครบ
เรียบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะเว้ย เออพี่กอล์ฟไปเรื่อยๆพี่กอล์ฟเรื่อยๆเออพี่กอล์ฟเรื่อยๆเออพี่กอล์ฟเรื่อยๆ เออนี่ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยตกรถไฟตาย
ตก หาจริง เออพี่กอล์ฟเรื่อยๆเฮ้ย เออพี่กอล์ฟเรื่อยๆเออ โอ้ยโอ้ย เออเรียบร้อย
ไอ้ลวก